สวัสดีครับพี่น้องช่องเดอะแจ็ค Channel ฮอดแล้วฮอดงานแล้ว หกร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลโดยประมาณครับพี่น้อง เวทีเพิ่นตั้งเจินเทินท่าแล้วนะครับ ขวดศาสตร์ก็เต็ม นะครับศาสตร์เต็มแล้วชมฟรีนะครับที่อำเภอนาหว้าครับพี่น้อง ที่วัดพระธาตุประสิทธิ์บ่ อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อพุ่นครับ งานใหญ่มากตอนนี้ศาสตร์เต็มแล้วนะครับชมฟรีนะครับชมฟรี นะครับให้กำลังใจทีมงาน กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฮอดแล้วล่ะ สิเลาะได้บัดนี้ย่างเข้าทางหน้าเวทีพี่ละ สิเลาะ <coughs> แต่หาแนวอยู่แนวกินหลังเวทีก่อน นะครับพี่น้องคนเพิ่นมาหาบางคนเจ้าน้อยก็เล่นดอกครับพี่น้องบ่โดนดอกสามทุ่ม ขออนุญาตรอดครับ โอ้ย อันนี้ด้านหลังเวที กินข้าวไปพ่อ <laughs> ด้านหลังเวทีพุ่นด้านหลังเวทีเอาครับพี่น้องเออ ไม่ยัง สิแปะ เข้าอ่ะ เพิ่นยังกินอยู่ครัว เออไปเอาจะอยากกินอยู่ สาธุ อืม อันนี้กำลังขึ้นหน้าขึ้นตา พุ่นนะ อันนี้ด้านหลังเวทีครับพี่น้องเตรียมพร้อม จักหน่อยบ่โดนนานโดนบ่นานเกินรอ ก็สิเริ่มทำการแสดงครับ ไปเบิ่งครัวกันเพิ่นเฮ็ดหยังกิน
แกงหยัง
แกงเขียวหวานติ
แกงเขียวหวาน
นั่นสิไปเอาก่อนซะใส่นอกครัวโอ้พี่เห็นแล้ว <laughs> อ้าวได้หยังเนาะ
มีดบ่
ฮะบ่เจ้ากับบ่ทันมาฮอดไป นี่ ครับพี่น้องพุ่นน่ะ ยังอยู่น่ากินมารอเบิ่งครัวก่อนเพิ่นได้หยังกินซันเดเดี๋ยวนี้นั่นน่ะ ได้อะไรกินเนี่ย กินข้าวไป ติ โอ้ย โอ้โหน่ากิน เอาถุงใส่ก่อนเด้อ <coughs> ครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับฝากกดซับสฟังพุ่น คุณละย่างไปพอดีเลยอยู่หลังรถคอกว่าหน้ารถไปได้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube The Jack Channel ด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย